ประเด็นที่ 3 การแพทย์แผนไทยเป็นการรักษาที่ต้องค้นหาสาเหตุ และรักษาที่สาเหตุของโรค สาเหตุทางการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่า etiology ซึ่งอาจจะเกิดจากเชื้อโรค สาเหตุจากปัจจัยอื่นๆที่มาประกอบกันหลายๆอย่าง ซึ่งเป็นปัจจัยที่มากระทบ สาเหตุในทางการแพทย์แผนไทย เราเรียกว่าสาเหตุแรกที่เกิดที่ทำให้เกิดโรคหรือจุดแรกที่ทำให้เกิดโรค เราเรียกว่าสมุฏฐาน เพราะฉะนั้นเนี่ยแพทย์แผนไทยทุกคนจะต้องสามารถวินิจฉัยสาเหตุแรกเริ่มของการเกิดโรคได้ ที่เรียกว่าสมุฏฐานวินิจฉัย แล้วให้การรักษาตามสมุฏฐานนั้นๆ หรือต้นเหตุนั้นๆ ยกตัวอย่างนะ คนที่เป็นไข้หวัด 3 คนมาหาหมอแผนไทย คนหนึ่ง2 วันก่อน มาด้วยมีไข้ตัวร้อน แล้ววันนี้เริ่มมีไอมีน้ำมูกปวดเนื้อปวดตัว คนที่2มาด้วยเมื่อยปวดเมื่อยเนื้อตัวอ่อนเพลียนะรู้สึก ไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัว แล้วพอวันนี้เริ่มมีน้ำมูก เริ่มมีไข้คนที่3มาด้วยเริ่มมีน้ำมูกมีไอมีเสมหะในคอ2 วัน แล้วก็เริ่มมีไข้ขึ้น3คนเนี้ยอาการจะเข้าได้กับการเป็นไข้หวัดนะในทางการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยก็บอกเกิดจากเชื้อหวัดซึ่งมีอยู่เป็นพันชนิดเลยนะครับแต่ข้อดีคือใครเป็นชนิดไหนแล้วมันจะมีภูมิต้านทานชนิดนั้นตลอดชีวิตพอโตขึ้นก็เลยเป็นหวัดน้อยลงตอนเด็กๆก็จะเป็นหวัดเยอะขึ้นเพราะว่าไอ้เชื้อโรคที่ยังไม่มีภูมิต้านทาน ยังน้อยอยู่แต่ถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่ก็จะเกิดจากเชื้อไข้หวัดใหญ่ก็จะมีชนิดเช่นไข้หวัดใหญ่ชนิด A ชนิด B ในทางการแพทย์แผนไทย3ลักษณะที่ผมกล่าวมาเนี่ยถ้าตรวจแล้วเนี่ยน่าจะเข้าได้กับการเป็นไข้หวัดน้อย โดยเรียกตามอาการไม่ได้เรียกตามเชื้อไข้หวัดเรียกตามอาการว่ามันอาการน้อย แต่ถ้ามันเป็นมากอาการมากก็จะไปเรียกไข้หวัดใหญ่ มันวิธีการเลือกของแพทย์แผนไทยนี่ไม่ได้สนใจเชื้อโรคเป็นตัวตั้งแต่สนใจการเสียสมดุลของธาตุตามที่ผมพูดไว้ในประเด็นที่2เป็นตัวตั้งเพราะฉะนั้นจะเชื้ออะไรเราไม่สนใจละเอาว่ามันกระทบแล้วทำให้อะไรมันไม่ดีก่อนเป็นที่แรก ก็ไปแก้ที่นั่นไปรักษาที่นั่นที่เรียกว่าสมุฏฐานวินิจฉัย3คนที่มาเนี่ยคนแรกเป็นไข้มาก่อนคนนี้ เขาเรียกปิตตะสมุฏฐานแต่คนที่2เนี่ยปวดเนื้อปวดตัวเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวนะรู้สึกไม่ค่อยสบายนะหลับไม่ดีอะไรต่างๆพวกนี้กลุ่มนี้จะมาด้วยวาตะสมุฏฐานกลุ่มที่3เนี่ย มีน้ำมูกมีเสมหะมาก่อนก็จะมาด้วยเสมหะสมุฏฐาน